โอ้อร่อยอร่อยอร่อยโอ้ อร่อยมากเลยค่ะ หมดแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมา ทำกับข้าวผักค่ะ อันนี้เป็นของเล่นนะคะไม่ใช่จริงค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวจริงอ่ะจะกินได้
วันนี้พี่ตันหยงเลิกโรงเรียนแล้วนะคะพามาออกมาเดินเล่นข้างนอกบ้านค่ะ
วันนี้
มากับน้องโบตั๋นนะคะ แล้วก็ชบาแก้วค่ะ ผูกแบบนี้นะคะ เพราะว่าลืมเอาที่ผูกลงมาจากรถนะคะ เดี๋ยววิ่งค่ะ วิ่งไม่ทันต้องผูกไว้นะคะ อ่ะพี่ตันหยงกำลังทำอะไรคะ
กับข้าว
น้องโบตั๋นทำอะไร น้องโบตั๋นไปเก็บ ผักมาให้พี่ตันหยงทำกับข้าวหน่อยค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ตะกร้าเล็กๆใช่ไหมคะ ตะกร้าเล็กๆเอาไปเก็บผักสิ ไปเก็บดอกไม้น่ะ โบตั๋น นั่นดอกไม้เห็นไหมน่ะ ไปเก็บดอกไม้นะคะ โอเคไหมคะ นี่เอาตะกร้าไปด้วย ตะกร้าไปด้วยค่ะ ตะกร้าน้อยนะคะ นู่น ดอกไม้ นี่โบตั๋นนี่ นี่ข้างๆนี่ลูก นั่นแหละ เก็บใส่นะ เก็บใส่ตะกร้าน้อยๆ เอาสวยๆนะคะ โอเคไหมคะ สวยๆ พี่ตันหยงกำลังทำอะไรคะ สลัดผักใช่ไหม ใครจะกินคะ
โบตั๋นค่ะ
โบตั๋น วันนี้พี่ตันหยงไปโรงเรียนสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เพื่อนเยอะไหม
เพื่อนเยอะ
คุณครูพาทำอะไรบ้างคะ
คุณครูพาอ่าน A B C กับกอไก่ แล้วก็ดูการ์ตูน แล้วก็นอน
วันนี้พี่ตันหยงมีการบ้านมาทำด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ทำเสร็จหรือยังคะ
ทำเสร็จแล้วค่ะ หน้าเยอะเลย
น้องโบตั๋นเก็บเสร็จหรือยังคะผัก เสร็จแล้วเหรอคะ ทำกับข้าวเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ แต่ว่ายังไม่สุก
สุกแล้วไหม
ยัง
อ่ะน้องโบตั๋นไปเก็บผักมาอีกค่ะ พี่ตันหยงทำกับข้าวยังไม่เสร็จนะคะ
แม่ไหนน้ำตาลอ่ะ
น้ำตาลไม่มี เอาเท่าที่มีก่อน โอเคไหม
โอเค เอาอันนี้เป็นน้ำตาลก็ได้
กิจกรรมหลังเลิกเรียนนะคะ นี่ อันนี้หมู่บ้านตันหยงนะคะ สร้างยังไม่เสร็จค่ะ กำลังขึ้นเฟสใหม่นะคะ เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอ้โห ผักน้องโบตั๋นเก็บมาเยอะมากเลยค่ะ กินได้ไหมคะ กินไม่ได้ใช่ไหม เอาให้พี่ตันหยงทำกับข้าวหน่อยค่ะ อ่ะ พี่ตันหยงคะ น้องเอาให้ค่ะทำกับข้าวค่ะ น้องไปเก็บมาใหม่อีกไหม เก็บมาใหม่เลยนะพี่ตันหยงทำเสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บมาใหม่ค่ะ เอาดอกไม้มาด้วยนะคะ
แม่เป็นลูกค้าเหรอ
เป็นลูกค้า เอาดอกไม้มาด้วยค่ะ ค่ะตำส้มตำใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห ส้มตำใบไม้นะคะ โคกเท่าไหร่คะเนี่ย ขายโคกเท่าไหร่คะ
ได้20 บาท
20 บาทใช่ไหมคะมันกินได้ไหมคะเนี่ยโอ้โหน้องโบตั๋นทำอะไรคะเนี่ย
กินฟรีได้เลยค่ะ
โอ้โหพี่ตันหยงให้กินฟรีนะคะใจดีมากเลยค่ะ น้องโบตั๋นโอ้โห ทำไมอันใหญ่จังเลยคะเนี่ยกินได้ไหมคะ กินได้ค่ะ โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยโอ้ อร่อยมากเลยค่ะหมดแล้วค่ะ อร่อยนะคะ มีน้ำออกไหมคะเนี่ย
นี่
สีอะไร
สีเขียว
อาใส่จานสวยๆหน่อยค่ะ เอ้าสุกทำเสร็จหรือยังใส่จานสวยๆหน่อยค่ะ
ยังค่ะ
เอาละเอาให้หน่อยค่ะหนูหิวค่ะน้องว่า ขอส้มตำหน่อยค่ะน้องว่า ขอส้มตำหน่อยค่ะ
นี่ไง มีใบ
ใส่ถ้วยสวยนะคะ อุ้ย เป็นอะไรคะเนี่ย ผมแทงตา เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ
ใส่หมดไหม
อันนี้กินฟรีได้เลยค่ะ
กินฟรีได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ ว่าแพงนะคะกินฟรีได้เลย
ตอนเด็กๆแม่ก็เล่นแบบนี้แหละ แม่เอาต้นไม้ใบหญ้ามาตำแล้วก็เอา ดินมาผสมกับน้ำมาทำตากแดดแล้วทำเป็นคุกกี้ ตอนเด็กๆอ่ะ โอ้ว้าวอร่อยไหม
อร่อยเดี๋ยวหนูตำอีก
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะลูกค้ากินเลย
อันนี้จานนี้เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
โอ้10 บาทไม่มีเงินทำยังไงคะเนี่ย
ไม่ต้องจ่าย
กินฟรีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้
น้องตันหยงอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
อยู่อนุบาล
3/2ค่ะ
3/2ค่ะ
มีเพื่อนเยอะมากเลยใช่ไหม คุณครูใจดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แต่คุณครูไม่ตี
คุณครูไม่ตีเพราะว่าคุณครูใจดีใช่ไหม
ใช่
คุณครูชื่ออะไรคะ
คุณครูตั๊ก
ตั๊ก โอเคไหมคะ พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนอีกไหมคะเนี่ย
ใช่แม่เชิญกินได้เลย
กินยังไงล่ะคะเนี่ยน้องโบตั๋นให้น้องโบตั๋นกินค่ะ
แม่กิน
น้องโบตั๋นเป็นลูกค้า เอาช้อนให้น้องหน่อยค่ะ เอาช้อนให้น้องหน่อยค่ะน้องจะกินแล้วพี่หยงค่อยทำเป็นแม่ครัวนะคะ
หนูอยากกินอ่ะหนูเป็นแม่ค่ะ
ชิมหน่อยค่ะน้องโบตั๋นอร่อยไหมคะ
แม่มาอีกแล้ว
ก็ช่าง อร่อยไหมคะน้องโบตั๋นโอ้โหน้องว่าอร่อยมากเลยค่ะ น้องโบตั๋นกินเสร็จแล้วเอาเงินให้พี่หยงด้วย พี่ตันหยงเป็นแม่ค้าไหนล่ะเงินอะ
ไม่มีเงิน
โอ้โหน้องกินฟรีเลย อร่อยไหมคะพี่ตันหยงทำอร่อยไหมคะ หมดหรือยังคะเนี่ย
ยังกินหมดเลย
ไป กินหมดเลยแล้วพี่ตันหยงจะทำให้กินใหม่ค่ะ
หนูอยากกินอ่ะ
น้องโบตั๋นไปหาวัสดุมาให้พี่ตันหยงทำนะคะ โอ้โหมีนกบินผ่านแล้วด้วย ไปแล้วนก พี่ตันหยงกินไหมคะเนี่ย
กินค่ะ
นี่ไงน้องโบตั๋นไปเอาผักมาแล้วเต็มตะกร้าเลยค่ะตะกร้าเล็กๆเอง อือหือ เออไหนรถอยู่ไหนคะ โอ้มีรถอยู่ข้างๆ วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
คลิปนี้นะคะ น้องตันหยงขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกด subscribe และเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องโบตั๋นบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย